คำว่าทิพระจคุยานแปลว่ามีความรู้เหมือนตาทิพไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพรวมความว่าอารมณ์ความรู้สึกของเรามีความรู้เหมือนตาทิพนีการจะสร้างอารมณ์อความรู้เหมือนตาทิพเขาทากันยังไงนี่วันนี้สอนตามแบบพระพุทธโคสาจารย์แตางตัดแ่างกล่าวไว้ว่า ไม่ใช่กสินสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ในกระสินสามอย่างนี้คือหนึ่งเตโชกสินได้กระการเพ่งไฟสองโอทากสินได้กระการเพ่งสีขาวสามอาโลกสินได้กระการเพ่งแสงสว่าง นี่ตามแบบนี่คำว่าเพ่งในที่นี้หมายความประจำก็มีนักปฏิบัติหลายท่านพอบอกแบบนี้เขา้าท่านก็ไปนั่งจ้องไฟเพ็นต่อมาก็กลับมาบอกว่านั่งจ้องไฟจนน้ำตาไหลแสบตานี่เป็นนั้นว่าท่านเป็นนักปฏิบัติที่ตรงจริงๆและตามที่เขากล่าวกันบอกว่าเทนตรง ไม่คดไม่ค้งตรงเดยแโ่ตรงเดยในที่นี้ก็ไม่โดนเป้าหมายเป้าหมายจริงๆคําว่าเพ่งในที่นี้านหมายความให้ลืมตาดูแสงไฟแล้วจําจลักษณะของไฟไว้ไม่สนไม่สนใจกับเพลวดวดาแสงไฟมีลักษณะอย่างไรแล้วก็หลับตาหลับตาเลึงภาพของแสงไฟ ภาพภาพก็แสงไฟเรือนรางหายไปแล้วก็ลืมตาดูใหม่ดูใหม่จําได้แล้วก็หลับตาไม่ใช่เพ่งจนน้าตาไหลดูคนเดียวเดียวมันก็จําได้แล้วแ็นึกถึงภาพแสงไฟจอก่าทั่งแสงไฟปรากฏอยู่กรใจเราจะนั่งอยู่เราจะยืนอยู่เราจะเดินอยู่ทำอะไรอยู่ก็ตาม ความจริงแสงไฟในขณนะนั้นไม่มีแต่เรานึกเห็นภาพนั้นยอยู่เสมอนึกขึ้นมาอมไรนึกเห็นภาพนั้นได้ทันทีว่าลักษณะแสงไฟเป็นยังไงมันติดใจอยเป็นปกติไม่ใช่ติดตา <c oughs> แต่เราสับเฉบ,บานเขาเรียกภาพติดตาในความจริงไม่ใช่ติดตามันติดใจใจนึกเห็นภาพนันอยู่เป็นปกติอย่างนี้อย่างหนึ่ง หรือว่าถ้าเราจะดูไฟมันไม่ถนัดเราจะดูสีขาวถนัดก,กว่าก็ใช้ได้ลักษณะอาการที่ทําเป็นสดิงอะไรต่ออะไรแต่มาไม่ขออธิบายเป็น <c oughs> ว่าไม่มีความำจําเป็นท่านที่ปฏิบัติกันมามากท่านก็ไม่ได้เอาตามแบบนัก ท่าอยากจะดูไฟไฟเทียนไฟคบเพลิงไฟตะเกียงท่านก็นดูท่านส่งคือไม่หารตามแบบตามแบบก็ไปเอาตั้งท่าตั้งทางก็อยู่นั่นเรื่องตั้งท่ามากที่มันหาก,กินยากีสมมติว่าเราไม่ชอบแสงไฟแล้วก็ชอบสีขาว แล้วก็มองดูสีขาวจะเป็นผ้าขาวตึกขาวโลขาวกางเกงขาวเสื้อขาวอะไรขาวมันก็ใช้ได้ให้มันขาวก็แล้วกันจีก,ก็จําภาพสีขาวแล้ในด้กษณนดเดียวกับการเพ่งไฟยังไม่จ้องเป่งเราซช้จนกระทั่งไม่กับพิภูไม่กับตานด้น้ตาไหลแสบตา,าใช้ไม่ได้เขดูเอจจาได้แล้วก็ดับตาใน นได้สีขาวเราไม่ชอบแล้วก็ชอบแสงสว่างแล้วก็ดูแสงสว่างก็ใช้ได้แสงสว่างใครไม่รู้จักก็แล้วไปว่าอะไรมันสว่างยังไงเป็นนั่งจำจี้จำชัยมันก็เด็กมาสองสวันมันก็เต็มทีเป็นอันว่าเรารู้ลักษณะกสินนส่นสามปาการเป็นกสสินพื้นฐานที่จะเป็นเหตุให้เกิดทิพยจกักรยาน เล่เวลาปฏิบัติกันเขาทำยังไงความจริงเรื่องนี้เป็นของไม่หนักสำหรับท่านที่ปฏิบัติกันมาได้แล้วท่านทำแบบเบาๆจำภาพแสงไฟก็ดีจำภาพสีขาวก็ดีจำภาพแสงสว่างก็ดีเวลานั่งอยู่ทำอะไรอยู่จิตก็นึกถึงภาพนั้นเป็นปกติ เดินไปอยู่ไม่มีใครพูดคุยรลอว่ามีคนพูดคุยด้วยกระช่างจิตแล้วก็เห็นภาพนั้นอยู่เป็นปกติอย่างนี้เชืว่าอุปจารสมาธิเริ่มเป็นอุปจารชา,รชานอุปจาระสมาธิเข้ามาถึงจิอตอาตมาจ,จะไม่บอกแสงสีว่าแสงแพรวเป็นประกายระยับความจริงมันไม่มีความจำเป็นนัก ความจําเป็นมีอย่างเดียว,ว่นนึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นได้ทันทีหรือเปล่าแต่นึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นได้ทันทีแล้วมันทรงอยู่นานหรือไม่นานเรื่องการทรงตัวนี่ก็มีความสําคัญถ้าทรงตัวอยู่ได้ไม่นานยานที่เราจะเพิ่งรู้ที่เรียกก็ว่าทิพย์ยุคยานมันก็ทรงตัวไม่นานเหมือนกัน พูดกันคำหายไปเสีแล้วจะพูดกันใหม่ก็ต้องตั้งท่าใหม่ภาตีหายไม่ใช่เขาหายคือเราหายใจเราตกฉะนั้นเวลาฝึกเราก็ควรจะใช้เวลาตั้งเวลาไปในตัวเอารูประคำก็ได้มันั่งชักคิดว่าชั่วระยะสิบเมตรของลูประคำหรือยี่สิบเมตรของลูกประคำ เมื่อสามสิบไม่เคยประคำเมื่108อร้อยแปดเขารูประคำก็ตามอันดับแรกเขาจะใช้น้อยๆก่อนลึกจับภาพภาพไฟภาพสีขาวภาพแสงสว่างก็ตามใจถ้าภาพสีไฟภาวนาวเตโชกสินงังถ้าภาพสีขาวก็ภาวนาวโอทากสินงังถ้าภาพแสงสว่างก็ ภาวนาว่าโลกสินังภาวนาไปจบบัมบทหนึ่งกระชักรูปก,กคำเม็ดหนึ่งเราคิดว่าในโลกระยะรูปคำสิบเม็ดนี่หรือยี่สิบเม็ดหรือสามสิบเม็ดก็ตามไม่ไม่เอาในน้อยเราจะไม่ยอมให้ลมจิตคลาดไปจากภาพนิมิตที่ปรากฏคำว่าภาพนิมิตหมายความว่าภาพที่เราดูเห็นไว้เราจำไว้